แต่สไตล์ของผมนะ
อ่าฮะ
เน้นลุยๆ เน้นใช้อะดรีนาลีนอ่ามันๆเลยแหละเวลาเข้าไปในป่า
อ่าฮะ
ก็คือเจอป่าเจอเนินเจออะไรก็แล้วแต่ คือมันไปได้ทุกที่ไม่มีคำว่า limit อ่าต้องพูดคำนี้เลยครับ เข้าป่ากับพี่ๆเขาอยู่แล้ว ไปเป็นกลุ่มเลยประมาณสักจำไม่ผิดน่าจะประมาณสามสิบกว่าคันได้
อืม โอ้ยงั้นเสียงมันก็คงดัง
ใช่ใช่ก็คือขี่เข้าไปในป่าขี่ไปเรื่อยๆขี่แบบสนุกเพลินเหมือนอาทิตย์ปกติ แต่
อ่า
อาทิตย์นี้ไม่ปกติ
เกิดอะไรขึ้น
ยังไง
คือด้วยความที่เราขี่ไปแบบ ไม่ใช่เส้นทางเดิม
อ๋อเส้นทางใหม่
อ่าเป็นเส้นทางใหม่ที่เราแบบเอออยากจะผ่าน
คือ custom ทาง
ฝั่งโน้นดู อ่าใช่ custom ทางอย่างอย่างนี้เลยใช่นั่นแหละครับผมเสร็จแล้วเสียงรถหวอตามมา
เออ เอ้ย
เออ
ยังไงอะ
เสียงตำรวจครับ
ตำรวจด้วย
เออแล้วก็มี
ตำรวจขี่เข้ามาด้วย
ขี่อ่ามีเสียงรถตามเข้ามาด้วยแล้วมีเสียงนกหวีดด้วย
เขามีด่านเปล่าพี่
นั่นแหละผมก็ว่าอยู่ว่าจะมีด่านแล้วในป่า <laughs> ใช่พอสักพักก็เลยจอด
เออ
อ่าเป็นตำรวจกับทหารครับพี่
โอ้โหมากันเยอะเลย
คือเราด้วยความเราขี่สนุกเกิน
อ่า
เราหลงเข้าไปในป่าสงวน
อ่าฮะ
อ่า
อ่าฮะ
เขาบอกว่ามันจะไปรบกวนสัตว์ป่า ใช
อ๋อ
่
อ๋อเจ้าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่อุทยาน่
ทำให้สัตว์ป่า ใช เขาก็เลยตักเตือน
อืม
แล้วก็อย่าทำอีกนะถ้าจะเข้ามาก็
ขออนุญาต
ทำเรื่องขออนุญาตก่อน
อ๋อโอเค
ผมเล Layza Racing ผมเลือก ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า อาร์
เพราะความสุขเร่งชีวิตให้เร้าใจ Yamaha Rave Your Heart.